คู่มือการใช้คำบรรยายใน Google Meet ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย PC เวอร์ชันภาษาไทยค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้า Google Meet ให้เรากดจุด3จุดขวามือบนค่ะ หลังจากนั้นให้กดที่เมนูเครื่องมือเพิ่มเติม แล้วเลือกส่วนขยาย จะปรากฏไปยังหน้าเว็บอีกหน้าหนึ่ง ให้เราเลือกที่ขีด3ขีดด้านบนซ้ายมือ หรือเขียนว่าหน้าหลัก เลื่อนลงมาด้านล่างสุด กดที่เปิด Chrome Web Store เมื่ออยู่หน้า Chrome Web Store ให้เรา search คำว่า I'm Translator คลิกเข้าไปในรูปอันแรกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นทำการติดตั้งโดยการกดเพิ่มใน Chrome แล้วรอค่ะ เมื่อขึ้นหน้านี้แสดงว่าใช้งานได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเรากลับมายังหน้า Google Meet แล้วกดที่จุด3จุดด้านล่าง เพื่อเปิดคำบรรยาย แล้วเลือกเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วก็กดไปที่คำว่าใช้ค่ะ เมื่อกดใช้เสร็จแล้วให้คลิกขวา แล้วกดไปที่แปลเป็นไทย หลังจากกดจะปรากฏข้อความขึ้นให้ เราเลือกเป็นไทยค่ะ เพียงแค่นี้ทุกคนก็จะมีซับไทยขึ้นเวลาที่เรียนภาษาอังกฤษแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการทดสอบนะคะว่าเมื่อเราพูดภาษาอังกฤษขึ้น มันก็จะแปลเป็นซับภาษาไทยขึ้นให้ค่ะ